สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม BarbarQ 2 ครับผมสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว RPG Battle นะครับ ตัวภาพเกมก็จะออกแนวค่อนข้างน่ารักเลยเนี่ยฮะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเมืองที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นบ้านของเรานะครับผม นะเราสามารถสร้างนู่นนี่นั่นได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็มีการมารับของนู่นนี่นั่นได้ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมรับเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากที่เราสร้างไปนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมนี่ฮะวางไข่อยู่นะตอนนี้นะครับ คิดว่าอีกนานนะครับ ดูดิอีกประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับมันถึงจะฟักนะครับ ผมก็ มันจะสามารถมาเป็นพวกนี้ได้ครับเนี่ยตัวสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะฮะแล้วเราก็จะมีในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ ผมคิดว่าในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะเป็นวันต่อไปผมถึงจะได้เอามาให้ดูนะครับ ก็อ่ะตัวเกมจะมี quest ตรงนี้ครับให้เราวิ่งไปในส่วนของเมืองอีกเมืองหนึ่งได้นะครับ แล้วก็กลับมายังเมืองของเราที่เป็นบ้านของเราได้นะครับผมตัวเมืองต่อไปที่เรามาเนี่ยเราจะพบปะกับผู้คนคนอื่นๆนะครับอ้าวเฮ้ยตัวเราหายไปไหนวะ <laughs> มันก็อาจจะยังมีบั๊กอยู่นะบางทีนะครับในส่วนของตัวเกมก็คือเกมนี้นะครับมันเปิดทดสอบอยู่บน store ไทยนะตอนนี้นะครับก็คือใครที่สนใจอยากจะเล่นเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับตรง Start Battle นะครับตรง quest เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะตอนนี้นะหรือว่าเป็นที่ตัวละครผมมันเป็นแบบนี้มันก็เลยรับ quest ไม่ได้นะครับเนี่ยคนอื่นๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือออนไลน์อยู่หมดเลยนะครับเขาก็จะมีสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงอะไรของเขาไปนะครับผมน่าจะได้สักประมาณเลเวล10หรือเปล่าสัตว์ขี่ไม่แน่ใจนะครับอ่ะเดี๋ยวกด Start Battle ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เรามาไป Battle กับคนอื่นๆครับผม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการ Battle นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเคเตรียมพร้อมครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนี่บรรยากาศด้านในจะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งก็ตัวเกมเนี่ยเขาจะให้เรามาทำการเก็บเห็ดแบบนี้ครับเพื่ออัพเลเวลเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะมีเห็ดเล็กเห็ดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆเพื่อที่จะช่วยให้เราแบบว่าไปต่อสู้กับชาวบ้านชาวช่องได้นะครับแล้วก็มันจะมีแบ่งเป็นสีด้วยนะมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเวลาเลเวลเราอัพนะครับเราจะได้ skill มาใหม่นะครับแล้วก็กดรับ skill ไปอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ skill ดิมันเป็นเหมือนแบบพวกความสามารถติดตัวนะครับประมาณนั้นนะเราได้มาแล้วแล้วก็เก็บไปเรื่อยครับถ้าเกิดเราเจอคู่ต่อสู้แล้วก็ไปสู้กับเขานะครับผม แล้วมันจะนับที่คะแนนนะครับว่าคะแนนที่เราเก็บเห็ดมาได้แล้วก็สู้กับคนอื่นเนี่ยของใครจะดีกว่ากันอะไรเงี้ยนะครับไอ้นี่ตามว่ะมางั้นก็จัดไปนี่แน่นี่แน่ตามมาสู้กับเราเหรอจ๊ะมาโดนแน่เพื่อนโดนแน่เอ้าเรียบร้อย <laughs> เข้ามาสู้กับเราเฉยนะครับผมโดนเราไม่รู้ว่าเราเก่ง <laughs> นะครับ เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนนะ ตัวเกมผมเสียดายอย่างหนึ่งครับ เสียงมันไม่รู้หายไปไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพราะผมเล่นบนโปรแกรมจำลองหรือเปล่านะครับ อาจจะใช่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวอัพ skill ก่อนนะครับ จัดไปนี่เฮ้ยเห็ดใหญ่นะครับผมจะได้อัพ level skill ขึ้นมาหน่อยนะครับเฮ้ยตัวนี้สีคนละสีป่ะอ๋อสีเดียวกันนี่หว่าโอเคมานี่ครับจัดไปนี่ไอ้นี่มันที่หนึ่งป่ะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ที่หนึ่งมันจะมีอะไรอยู่บนหัวด้วยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามมาว่ะเอ้ยเอ้ยโดนกูแน่โดนแน่เพื่อนโดนแน่เอาไปมามามาหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอยิงไกลได้เว้ยยิงไกลได้ <laughs> เรียบร้อยนี่เป็นไง <laughs> เกมนี้สนุกนะเล่นไปเล่นมาเลยเฮ้ยมันสนุกดีนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันโหลดผ่าน store ไทยได้ด้วยนะครับ มาเสียดายแหละมันไม่มีเสียงนะครับถ้ามีเสียงน่าจะดีนะครับแล้วก็มันจะมีเจ้าตัวบอสตรงนี้ครับมันเกิดมาด้วยนะฮะนี่ครับเห็นไหมบอสนะครับตรงนี้นะครับมันเกิดมาเราสามารถตีมันได้นะครับผมตีมันไม่ได้จะแบบเอาพวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบอะไรไม่รู้อะที่เป็นเห็ดใหญ่ๆออกมานะครับจะเรียกว่าเห็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเราเก็บปุ๊บเนี่ยเลเวลเราขึ้นกระจุยกระจายเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ตีไปไม่มีใครมาตีด้วยกับเราแล้วก็ตีกับเพื่อนนี่แหละนะครับผมอุ๊ยอันนี้อะไรวะ มันจะได้ของมาใหม่นะครับนี่อุปกรณ์โอเคสวยครับ จัดไปนี่ได้มาแล้วโอเคเก็บนี่แน่ผมสวมร่างมาเป็นวิญญาณบอสแล้วครับนะตอนนี้ นี่ฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะอยู่อันดับ1แล้วด้วยนะครับคะแนนผมดูดิ 1,700 แล้วอ่ะนะครับ <laughs> มาโอเคไปจัดการครับเหลือเวลาอีกประมาณ50วินะฮะ เอาล่ะนะครับเอ้ยอันนี้เจ๋งครับผมมาดิเพื่อนมาเด้มาเด้ มาสู้กับเราเหรอมาสู้กับเรานี่เนี่ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยโอเค อาจจะมีกระตุกกระตุกหน่อยนึงนะครับ น่าจะเป็นที่โปรแกรมจำลองแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่แน่นี่แน่ฆ่ามันให้หมดเก็บของโอเคสวยงามครับ มีใครมาอีกสีแดง มา นี่แน่นี่แน่จะมาฆ่าเราเหรอ เสียใจด้วยเสียใจด้วยแล้วก็มาไม่ตายว่ะ ตามนี่แน่เรียบร้อยโอเค โอ้ยคะแนนขึ้นโคตรพุ่งกระฉูดนะครับ มาเอ้ยมันจะมาฆ่าผมอย่างเดียวเลยวะ เอาแล้วครับนี่ครับมีสีม่วงเห็นไหม โอเคแล้วก็ตายไหมโอ้เรียบร้อยครับผมชนะแล้ว เพราะว่าทีมผมที่1เห็นไหมฮะตามนี้นะครับรูปแบบการเล่นตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือเป็นทีมของผมนะครับผม โอเคแล้วก็เราก็จะมีการไต่แรงไต่อันดับขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ได้รับของรางวัลมานะครับผมประมาณนี้เลยนะ ตัวเกมยังทดสอบอยู่นะครับบอกอีกทีหนึ่งนะฮะพอมันหมดช่วงทดสอบไปเนี่ยมันจะมีการลบข้อมูลนะครับรู้สึกจะทดสอบจนถึงวันที่20นะฮะโอเคอันนี้กดรับของได้นะครับนี่ครับมารับความสำเร็จอะไรพวกนี้นะครับผม นี่กดรับไปนะโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ quest มันจะให้เราทำอะไรต่อวะเนี่ยโอเค ตอนนี้มาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ตัวโอเคนะครับ รับ quest ได้ไหมอ่ะรับได้แล้วนะครับ ผมเนี่ยมันจะมี quest แบบนี้นะครับให้เราทำนะครับ เมนูหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆ ปลดล็อกมานะฮะแล้วมันก็จะมีมือนะครับ ชี้นะครับ เป็นแบบการสอนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมโอเค อันนี้เราแบบรับของรางวัลได้ใช่ไหม กดรับได้ใช่ปะโอเค กดเคลมนะครับ ผมเรียบร้อย มีกล่องเปิดเข้าไป แล้วก็ได้ของมาแล้วโอเคนะฮะก็อันนี้จะเป็นระบบ Battle Pass เนอะนะครับ ด้านบนก็คือสายเติม ส่วนด้านล่างก็คือสายฟรีนะครับ แน่นอนว่าสายเติมจะต้องได้ของดีกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงตัวฮีโร่ตรงนี้ครับ คือฮีโร่เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะ เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นฮีโร่ตัวนี้ก็ได้ครับ เปลี่ยนได้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะมาทำการอัพความสามารถของตัวฮีโร่ได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเรามีของนะเราก็อัพไปได้นะครับ เห็นไหมเลเวลมันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวดูฮีโร่อีกตัวก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ของสวมใส่นะครับ ก็ใส่ใหม่ได้นะ มีของอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยใส่ได้ก็ใส่ไป เห็นไหมฮะ มันก็จะใส่เข้ามาให้แล้วนะครับผม ตัวมันก็จะเริ่มแบบโอเคขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าเกมเนี้ยอีกเกมเนี่ยเป็นภาพที่สวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวส่ง quest หน่อยดีนะครับ quest นี้ จัดไปเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วโอเค แล้ว quest นี้ล่ะ มันให้เราทำอะไรเนี่ย น่าจะเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับquest นี้ก่อนนะครับวิ่งไปส่งนะครับผม เนี่ยตัวเกมก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับในส่วนของรูปแบบการเล่นนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ภาพเกมมันยังไม่สวยมากก็กดเข้ามาดูตรงในส่วนของตรงนี้นะครับผมมันจะมี setting เนี่ยฮะให้เรามาปรับเลยนะครับเนี่ยตรงกราฟิกเนี่ยนะครับปรับเป็น High นะครับแล้วก็ frame rate ปรับสูงสุดเป็น 60 fps นะครับส่วนเสียงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองหรือเปล่า เสียงมันก็เลยไม่มีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตรง rank ตรงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มากดรับของรางวัลได้นะครับผมนี่เห็นไหมเวลาเรา rank เราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับเกมสนุกดีนะเนี่ยนะครับผมเล่นแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ขอศึกษาอีกทีนึงนะครับ ขอเล่นไปอีกทีนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาทำต่อนะครับ ผมก็เดี๋ยว เก็บ quest อันนี้ก่อนนะครับ มันจะให้เราไปทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาก่อนตรงนี้นะครับ โอเค วิ่งลัดมาตรงนี้เลยนะฮะอยากได้สัตว์ขี่แล้วว่าไม่รู้จะได้สัตว์ขี่เมื่อไหร่อ่ะ <laughs> ไม่รู้เลยนะครับผมเนี่ยมันจะมีให้เราไปคุยกับ NPC นู่นนี่นั่นนะครับ เก็บของอะไรก็ว่าไป อันนี้คือน่าจะไปผ่านด่านอะไรหรือเปล่าอ่ะนะครับผมน่าจะใช่นะเนี่ยเข้าไป battle ผ่านด่านอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมเอามาแนะนำคร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นเกมที่น่าสนใจบอกเลยนะครับผมสนุกด้วยนะคะอ่ะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับผม